ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ COACH BIG TMT PRO SPORT นะครับวันนี้เรากำลังอยู่กับการอ่านงานวิจัยในเรื่องที่เกี่ยวกับนักฟุตบอลเหมือนเดิมครับแต่วันนี้เรากำลังจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการบาดเจ็บในนักกีฬาระดับเยาวชนนะครับผมได้นำครับงานวิจัยนะครับจาก The Journal of Strength and Conditioning Research ในปี 2016 มานะครับชื่อภาษาไทยครับการฝึกความแข็งแรงนะครับเพื่อลดอัตราการบาดเจ็บในนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนในระดับชั้นเลิศนะครับในระหว่างฤดูกาลนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษในชื่อของงานวิจัยเขาบอกว่า strengthening นะครับ reduce injury rate in elite young soccer player นะครับ during one session นะครับว่าเป็นเรื่องงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการลดอัตราการบาดเจ็บในกีฬานักฟุตบอลครับ ถ้าเราพูดถึงในนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าในระดับเยาวชนโดยเฉพาะเพศชายเนี่ยนะครับมีคนที่ผ่านการเล่นฟุตบอลฝึกฟุตบอลหรือสนใจที่จะพัฒนาเป็นฟุตบอลเนี่ยเยอะมากนะครับแม้แค่เล่นเฉยๆเนี่ยนะครับก็มีน่าจะเกือบ265 ล้านคนนะครับนั่นแสดงว่าทั่วโลกเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในนักกีฬาฟุตบอลเลยนะครับแล้วก็มีการศึกษาต่อมาว่าการเล่นกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับในระดับเยาวชนเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจด้วยนะครับและก็สนับสนุนให้สุขภาพร่างกายเนี่ยมีความหนาแน่นของกระดูกและกระตุ้นการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับในวัยเด็กนะครับนั้นจะเห็นได้ว่าในกีฬาฟุตบอลเองเนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเป็นระบบพลังงานที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ใช้สมรรถภาพร่างกายเนี่ยมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ speed ความเร็วความคล่องตัวไหวพริบปฏิภาณต่างๆการตัดสินใจต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเด็กที่เล่นฟุตบอลเนี่ยก็จะได้ความสามารถในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหลากหลายพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสิ่งที่มันตรงข้ามกันทางด้านลบก็คือ ในนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับดันมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่ค่อนข้างสูงนะครับและมีอัตราส่วนเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บกว่ากีฬาอื่นๆหลายร้อยเท่าเลยครับ และนักกีฬาส่วนใหญ่แล้วที่เล่นฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากอะไรครับ การบาดเจ็บที่เกิดจากการปะทะนะครับไม่ว่าจะเป็นปะทะตัวเองนะครับหรือว่าปะทะแรงที่เกิดจากพื้นจากแรงภายในของตัวเองแล้วก็ปะทะกับผู้เล่นด้วยกันนะครับแน่นอนครับการปะทะจากผู้เล่นด้วยกันเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา แต่ปะทะแล้วไปล้มปะทะแล้วไปบิดงอหรือว่ามีการใช้ความเร็วแล้วมีการปะทะ กล้ามเนื้อต่างๆเอ็นข้อต่อต่างๆก็ค่อนข้างมีมากนะครับดังนั้นจึงเป็นสาเหตุทำให้ฟุตบอลเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งครับที่มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นขาหัวเข่าข้อเท้าหัวไหล่นะครับล้มไหล่ทิ่มไปพื้นเองก็มีนะครับดังนั้นการบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับดังนั้นนะครับการบาดเจ็บเนี่ยมีความสำคัญมากจึงเป็นที่มาของการที่จะต้องคิดมาตรการการป้องกันความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบอุ่นร่างกายการเสริมสร้างการคลายอุ่นหรือการคูลดาวน์ที่ถูกต้องเพื่อลดการบาดเจ็บต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้ง ในเวลาฝึกซ้อมและในการแข่งขันนะครับ จากงานวิจัยพบว่าครับการลดการบาดเจ็บอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยนะครับโดยใช้โปรแกรมที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับในเรื่องของความเสี่ยงความบาดเจ็บเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงเนี่ยจะมีการศึกษาที่เกี่ยวกับการฝึกความแข็งแรงด้วยนะครับนั่นแสดงว่าการฝึกความแข็งแรงเนี่ยสามารถช่วยลดอัตราการบาดเจ็บในเยาวชนได้ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงของพีคช่วง 17-18 เนี่ยการบาดเจ็บสูงมากนะครับในงานวิจัยหลายงานเนี่ยนะครับได้เอาเด็กในรุ่นเยาวชนชุดนี้นะครับในช่วงวัยนี้นะครับมีการฝึกความแข็งแรงค่อนข้างเยอะและสามารถลดการบาดเจ็บได้จริงโดยเฉพาะการบาดเจ็บจากความเร็วในการวิ่งเป็นต้นนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเจ็บที่ hamstring นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการฝึกความแข็งแรงในแบบ eccentric นะครับถือว่าช่วยในการลดการบาดเจ็บบริเวณ hamstring ได้ครับ ครับและนอกจากการฝึกความแข็งแรงแบบ eccentric แล้วนะครับการฝึกความแข็งแรงแบบอื่นๆนะครับก็ยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงได้ค่อนข้างมากในอีกหลายๆรูปแบบนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำให้มีการประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับการลดอัตราเสี่ยงในการล้มการบิดการงอต่างๆความแข็งแรงสามารถพยุงเนื้อเยื่อพยุงเอ็นข้อต่ออื่นในวัยที่เป็นเยาวชนได้อย่างมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับงานวิจัยที่เกี่ยวกับเยาวชนแล้วก็เกี่ยวกับความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บในโลกเราเนี่ยก็ยังค่อนข้างมีน้อยอยู่นะครับก็ยังคงต้องมีการศึกษากันต่อไปเรื่อยๆนะครับและแน่นอนครับในนักกีฬาฟุตบอลระดับชั้นยอดเนี่ยนะครับความพร้อมในเรื่องของความแข็งแรงจึงมีผลต่อการสนับสนุนให้เขาสามารถฝึกหนักได้สูงขึ้นนะครับการฝึกหนักที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยความแข็งแรงมีค่าชัดเจนมีความสัมพันธ์ชัดเจนว่ามันมีความเกี่ยวพันกันเกี่ยวกับในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาความสามารถให้สูงขึ้นและก็ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้นะครับดังนั้นนะครับการฝึกความแข็งแรงหรือว่าโครงสร้างต่างๆให้พร้อมกับการรองรับลดการบาดเจ็บจึงเป็นสิ่งสำคัญในนักกีฬาฟุตบอลครับในงานวิจัยครั้งนี้ครับเราก็มีการศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลการฝึกแบบผสมผสานกับการฝึกแบบ plyometric นะครับเป็นเวลา 12 สัปดาห์นะครับว่ามีผลต่อสมรรถภาพทางกายของนักกีฬาฟุตบอลในระดับชั้นเลิศเนี่ยนะครับในระหว่างฤดูกาลหรือว่า in season อย่างไรนะครับและมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อตรวจสอบว่าโปรแกรมฝึกดังกล่าวเนี่ยสามารถลดการบาดเจ็บในนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนได้จริงหรือไม่นะครับมาดูกันครับ วิธีการทดลองครับกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับจะเป็นนักกีฬาเยาวชนเพศชายนะครับจำนวน 52 คนนะครับช่วงอายุอยู่ที่ 14 ปีนะครับ 13-14 ปี โดยขบวนการคัดเลือกนะครับจะเป็นเด็กผู้ชายนะครับหลายร้อยคนนะครับที่มีส่วนแตกต่างกันอยู่ในภูมิภาคของประเทศตูนิเซียนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้รับการประเมินและคัดเลือกจากโค้ชฟุตบอลระดับสโมสรมาแล้วนะครับทำการแบ่งกลุ่มตัวอย่างออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มละ26 คนนะครับ กลุ่มตัวอย่างทดลองนะครับ กลุ่มที่ 1 ชื่อว่า CG นะครับ กลุ่มที่ 2 กลุ่มควบคุมคือ EG นะครับ แล้วก็ทำการทดลองด้วยโปรแกรมประมาณ 2-3 session ต่อสัปดาห์ 2-3 session ต่อสัปดาห์คือ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ โดยเป็นโปรแกรมการฝึกที่เป็นแรงต้านโดยมุ่งเน้นเพื่อลดการบาดเจ็บโดยตรง และพัฒนาความสามารถของร่างกายนะครับ สลับกับการฝึกทักษะไปนะครับ ในการใช้เวลาการฝึกนะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ ใน session หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 90 นาทีเลยนะครับ แล้วก็ทำการทดลองก่อนระหว่าง และหลัง 6 สัปดาห์ แล้วก็ 12 สัปดาห์ครับ ครับถ้ามาดูจากโปรแกรมนะครับที่ผมขึ้น insert ให้นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่เดือน September October November December January Feb นะครับ March แล้วก็ April เนี่ยนะครับ ก็จะมีการไล่ลำดับมาโดยนะครับ ในกลุ่มนะครับก็จะมีการฝึกตามที่ผมอธิบายไป แล้วก็มีการ test นะครับ แต่ละรอบแต่ละรอบตามตารางที่เห็นนะครับ โดยเฉพาะใน part ของการฝึกซ้อมใน 1 สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็จะมีการฝึก strength training นะครับอยู่ที่วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นตามตัวอย่างที่ได้อธิบายไปนะครับ โดยวิธีการทดลองครับโปรแกรมเนี่ยนะครับจะฝึกกันอยู่ที่ 12 สัปดาห์นะครับ แบ่งออกเป็น 3 เฟสนะครับ คือเฟสที่1เนี่ยนะครับ1เนี่ยคือทำความคุ้นเคยก่อนนะครับ2นะครับก็ฝึกในระดับที่มีความก้าวหน้าในระดับที่1นะครับ3ก็มีการฝึกระดับความก้าวหน้าเป็นระดับที่ 2 ถ้าดูจากกราฟที่อธิบายเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น T0 T1 แล้วก็ T2 นะครับ ที่เป็นระดับ 1 กับระดับ 2 นะครับ เฟสที่ทำความคุ้นเคยเนี่ยนะครับ ฝึกอยู่ที่ความหนักอยู่ที่ 50-60% ของ 1RM นะครับ โดยมีท่าฝึกทั้งหมด 10 ท่านะครับ ใช้เวลา 3 สัปดาห์นะครับ ดูตารางเมื่อกี้ประกอบไปด้วยนะครับ เฟสส่วนในเฟสที่1เนี่ยครับจะมีเป้าหมายในการพัฒนาความแข็งแรง แล้วก็พละกำลังของกล้ามเนื้อ โดยมีความหนักอยู่ที่ 30-50% ของ 1RM และค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 70% ของ 1RM นะครับ เป็นเวลา 3 สัปดาห์ครับ เฟสในความก้าวหน้าที่ 2 หรือว่า T2 เนี่ยนะครับ ก็จะมีเป้าหมายในการพัฒนาความแข็งแรงและพละกำลังให้สูงสุดเป็นเวลาอีก 6 สัปดาห์นะครับ คราวนี้ไปอีก 6 สัปดาห์นะครับ โปรแกรมใกล้เคียงกับเฟสก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่าเพิ่มความหนักมากขึ้นนะครับ บางท่าเนี่ยนะครับ บางท่านะ มีการฝึกความหนักถึง 80% ของ 1RM นะครับ ผลการทดสอบก็จะเห็นอย่างที่ภาพให้เห็นนะครับ ว่าใน part ของในแต่ละช่วงความก้าวหน้าเป็นอย่างไรบ้างทั้งกลุ่ม TG และกลุ่ม CG นะครับ เรามาดูสรุปผลการทดลองครับว่า ความสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นไม่แตกต่างกันนะครับ ความน้ำหนักตัวในกลุ่ม EG เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างเพิ่มขึ้นน้อยกว่า แล้วก็ทำให้ VO2 max เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่ากลุ่ม EG นะครับ ส่วนกลุ่ม EG เนี่ยนะครับ สามารถพัฒนาความเร็วและความคล่องตัว ความสามารถในการกระโดด ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทาง และความสามารถสูงสุดในการวิ่งในการใช้ออกซิเจนคือมีความเกิดขึ้นนะฮะ ได้ดีกว่ากลุ่ม CG นะครับได้ดีกว่ากลุ่ม CG ส่วนกลุ่ม EG นะครับมีอัตราการบาดเจ็บน้อยลงกว่ากลุ่ม CG โดยเฉพาะการบาดเจ็บบริเวณที่กล้ามเนื้อพวก hamstring หรือว่าการเสี่ยงต่อการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วก็ข้อเท้าแพลงเนี่ยน้อยกว่านะครับ ถ้าเราย้อนไปถึงในรูปแบบของการฝึกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพอความหนักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีส่งผลต่อ ความเสี่ยงของการบาดเจ็บและการพัฒนาที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าดูง่ายๆคือใน part ของกลุ่ม EG เนี่ยนะครับมีอัตราการบาดเจ็บน้อยกว่ากลุ่ม CG ได้อย่างชัดเจนนะครับ และตัวกลุ่ม EG เองเนี่ยก็มีการพัฒนาสมรรถภาพกลไกต่างๆ ได้ค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกความเร็วพละกำลังแม้กระทั่ง VO2 max ก็สูงขึ้นด้วยครับสรุปนะครับในงานวิจัยตรงนี้นะครับมันเป็นการเก็บข้อมูลค่อนข้างระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6-7 เดือนนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นได้เลยว่าการที่เก็บระยะยาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน part ของน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยเขาเก็บหมดเลยนะครับ รวมทั้งในเรื่องของพวกเกี่ยวกับ speed 10 เมตร speed 20 เมตร 30 เมตร การกระโดด jump vertical jump ต่างๆ T-test การคล่องตัวเนี่ยเขาเก็บหมดเลยข้อมูลพวกนี้ครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยนอกจากได้รู้เรื่องของสมรรถภาพแล้ว เขาก็ยังไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นด้วยว่ามีการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนแสดงว่าเจตนาในการฝึกด้วยน้ำหนักก็ดี ฝึกในเรื่องของสมรรถภาพต่างๆ เกี่ยวกับฟุตบอลก็ดี ในช่วง 7-8 เดือนเนี่ยนะครับ มันเลยทำให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ และโดยสิ่งที่ออกมาในงานวิจัยนี้คือ ในกลุ่มเนี่ยนะครับที่ฝึกโปรแกรมด้วยความแข็งแรงนะครับ และก็ถูกฝึกจากความเชี่ยวชาญโดยตรงจากผู้ฝึกสอนเนี่ยนะครับที่มีความชำนาญนะครับ ในช่วง 12 สัปดาห์เนี่ยเห็นได้ว่าตัวแปรต่างๆเนี่ยนะครับมีการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ฝึกด้วยแรงต้าน ดังนั้นแสดงว่าไงครับ การฝึก weight training ด้วยแรงต้านเนี่ยมีความสำคัญในการเพิ่มสมรรถภาพกลไก และก็ลด การบาดเจ็บและปัจจัยเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้นะครับสามารถยืนยันได้โดยตรงนะครับ กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนนะครับในประเทศไทยสามารถเอางานวิจัยตรงนี้นะครับ ไปอ้างได้ว่าการฝึกด้วยแรงต้านหรือ weight training ในนักกีฬาเยาวชนนะครับสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในช่วง peak รอยต่อระหว่าง 16 17 18เนี่ยนะครับให้ความสำคัญอย่างมาก และอย่าลืมครับ มันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ไม่สูงไม่โตนะครับ หรือให้อืดให้ช้านะครับ มันขึ้นอยู่กับวิธีการฝึก วันนี้นะครับผมนะครับ COACH BIG TMT PRO SPORT ฝากทุกคนโดยเฉพาะเยาวชน หรือว่าผู้ฝึกสอนในระดับเยาวชน ลองเลือกใช้นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่บอกครับ ควรจะได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือต้องมีการฝึกให้ดีว่าเราจะไปสอนเด็กเล่นเวทเนี่ยต้องควรจะต้องมีความรู้ และต้องมีสามารถที่มีทักษะในการประเมินความหนักได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้นะครับทางโค้ชบิ๊กขอบคุณมากครับ